วันนี้จะมาสอนวิธีการเดิน quest นะครับผมของระบบ Academy นะฮะหรือว่า Training Ground แบบใหม่นั่นเองนะครับสำหรับใครที่จะรอเล่นและ Gravity ที่จะเปิดเร็วๆนี้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า บริการเติมเงินออนไลน์เทพ true.com นะครับมีทุกบัตรทุกเกมให้บริการนะไม่ว่าจะเป็นมือถือไม่ว่าจะเป็นเกม PC นะครับ3นาทีก็เติมเสร็จแล้วนะฮะที่สำคัญถูกกว่าเติมเองด้วยนะครับผมสนใจกดได้ที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยจ้าสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมซิก้านะครับผมวันนี้เรามาสอนระบบ Academy กันนะ หรือถ้าใครไม่คุ้นชินมันก็คือ Training Ground นั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นรูปแบบใหม่นั่นเองนะครับผม ซึ่ง Gravity ก็จะใช้ระบบนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้ก่อนว่าจะต้องเดิน quest อะไรยังไงตรงไหนได้เนี่ย เราก็จะออกจากตรงนี้ได้เร็วขึ้น แล้วก็ไปเก็บเลเวลได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกก่อนว่าผมอยู่ในเซิร์ฟ IRO นะครับหรือว่า International RO เซิร์ฟอเมริกานั่นเองนะครับซึ่งจากที่ Live Stream EP 5 นะครับที่เราได้ทำสรุปไปให้แล้วนะครับผมนะลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ทางฝั่งของ Gravity เนี่ยเขาได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลของ Academy แล้วครับ ซึ่ง Academy ของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับ IRO แต่ว่ามีความแตกต่างกันอยู่ในหลาย ๆ จุดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงไหนที่แตกต่างกันเนี่ยผมก็จะบอกเป็นของ Gravity นะครับ แล้วตรงไหนที่มันเหมือนกันผมก็จะทำให้ดูใน IRO เลยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้รู้ครับว่าเวลาเซิร์ฟเปิดจริงมาคุณต้องทำอะไรบ้างนะครับผม แต่ว่าสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยเล่น Ragnarok มาก่อนเลยนะครับอยากให้อ่านนะครับผมเพราะว่าอันนี้คือจะสอนระบบพื้นฐานทั้งหมดของเกมเลยนะ อย่ากดข้ามนะครับให้กดอ่านนะเขาจะสอนว่าเติมยายังไงอะไรยังไงเป็นระบบที่เราควรจะรู้ไว้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าคุณอ่านทั้งหมดเนี่ยคุณก็จะเล่นเกมเป็นไปกว่าครึ่งหนึ่งแล้วละครับผมของ Gravity นะครับพอเกิดมาเราจะอยู่ในห้องของห้องเรือล่มนะครับเล็กๆนะครับพอเดินออกมาแล้วเราก็จะเจอกับนักดาบนะครับให้คุยกับเขาพอคุยเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะสอนวิธีการเปิดดู quest Alternate U อะไรแบบนี้นะเสร็จแล้วก็เดินออกมาอีกรอบหนึ่งครับเราจะออกมาสู่เกาะเรือล่มนะครับตรงนี้นะครับเราก็จะเจอกับกัปตันกวางนะครับผมซึ่งหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะฮะให้คุยกับเขาเลยครับพอคุยกับเขาแล้วเราก็จะได้ buff ได้เวลได้อะไรมานะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครแบบอยากจะทำ quest อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าต้องไปทำอะไรยังไงนะก็ที่เขาสอนเมื่อกี้เลยกด Alternate U ขึ้นมานะครับผมหน้าตามันอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าต้องไปทำอะไรนะครับมันก็จะมีรายการ quest ขึ้นมาให้เราอ่านตรงนี้คุณก็กดคลิกได้เลยครับอ่านว่า quest ต้องไปทำอะไรนะฮะแล้วก็จะมีที่ให้ติ๊กตรงซ้ายล่างนี้ด้วยนะครับผมเมื่อคุณติ๊กถูกไว้นะครับเมื่อคุณรับ quest อะไรมาก็ตาม มันจะแสดงผลขึ้นทางขวาของหน้าจอนะอันนี้เป็นระบบ IRO นะผมก็ไม่แน่ใจว่าใน Gravity จะมีไหมนะครับผมแต่ว่าคิดว่าน่าจะคล้ายๆกันนะครับก็คุยกับ NPC กวางตัวนี้เลยนะครับผมแต่ว่าใน Gravity จะอยู่บนเกาะเรือล่มใช่ไหมในของ IRO เนี่ยเราจะอยู่ที่หน้าเกาะอิสรุตเลยซึ่งมันจะแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ NPC คือชุดเดียวกันนะครับคุยกับเขาเสร็จแล้วใช่ไหมก็ให้เดินลงมาครับแล้วก็คุยกับ NPC ผมยาวนะครับที่ชื่อว่าลูมินตรงนี้นะครับผมก็ให้คุยกับเขาเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะให้เราไปตีโพริงนะครับ2ตัว ซึ่งโพริงเนี่ยจะเป็นโพริง quest นะครับของทาง Gravity นะครับให้เราไปตี 2 ตัวเสร็จแล้ว เขาจะ drop item ที่เป็นไม้มา ซึ่งมันจะ drop เข้าตัวเลยไม่ต้องเก็บนะฮะ ตีเสร็จ 2 ตัวปุ๊บ ให้เดินลงไปด้านล่างนะครับผมไปคุยกับ NPC กะลาสีนะครับเพื่อส่ง quest นะฮะ ส่งเสร็จแล้วก็ให้เราเดินออก warp ด้านล่างเรือไปได้เลยนะครับผม เมื่อเราออก warp มาแล้วนะครับ เราก็จะมาเกิดที่เมืองอิสลูดหรือเมืองนักดาบนั่นเองนะครับ โดยที่เมืองนี้นะครับ Gravity ได้ใส่ NPC ย้าย Channel ไว้ให้นะครับผม ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านล่างของเมืองอิสลูดนะครับ เมื่อคุยแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือก Channel ได้ คือ Channel ไหนคนมันเยอะเกินไปเนี่ยจนเรารู้สึก lag เรารู้สึกไม่โอเคเนี่ยเราก็ให้กดย้าย Channel ไปครับ เราก็จะไปสู่แนวอื่นได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะคนน้อยลงหรือเปล่านะ ยังไงก็ลองย้ายดู ถ้าใครรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้ lag ไม่ไหวเลยลองย้ายดูนะครับผมเราก็เริ่มนะครับคุยกับ NPC กัปตันกวางตัวนี้เลยนะครับเขาก็จะสอนระบบนำทางอะไรแบบนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาเมาส์คลิกเนี่ยเขาก็จะบอกวิธีการไปหา NPC ตัวนั้นนะครับอย่างนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะกดคลิกแล้วก็นำทางนะกดนำทางไปหาตรงนั้นได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเราก็จะมีเส้นนำทางบอกแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็คุยกับเขาให้เรียบร้อยนะฮะพอเสร็จแล้วก็ให้เราเดินมาเลยครับผม โดยที่ระหว่างทางนะครับเราจะเจอ NPC นักดาบนั่งอยู่1ตัวมี quest เด้งบนหัวนะครับ ตัวเนี้ยให้เราคุยกับเขาเพื่อรับ quest ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว quest จะต้องมาส่งในตอนท้ายนะครับผมให้กดรับไว้ด้วยนะ เสร็จแล้วก็เดินไปหา NPC ปลายทางที่ quest ได้ไกด์เราไว้ได้เลยนะครับผมเขาก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับให้คุยกับชายแก่ก่อนนะครับผม พอคุยกับชายแก่ก่อนเนี่ยเขาก็จะให้น้ำแอปเปิลเรามาก็ให้เราสอนปั๊มยานั่นแหละครับผม นะครับคุยกับเขาให้เสร็จก่อนนะ เสร็จแล้วก็กดกินน้ำแอปเปิลนะอย่าเอาไปขายนะครับผม กดกินน้ำแอปเปิลเข้าไปครับ แล้วก็คุยกับเขาอีกรอบหนึ่งเราก็จะผ่าน quest นะครับได้ยาได้อะไรแบบนี้มานะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับให้คุยกับ NPC ทหารข้างๆเขานะครับเขาจะให้ buff เดินเร็วกับเรามาและให้เราไปทำ quest คุยกับป้าย3จุดนะครับผมคุยมาก่อนเลยครับเราก็จะได้รับ buff เดินเร็วแบบนี้นะครับผมโดยที่ quest นะครับก็จะกระพริบบอกทั้ง3จุดใน map แล้วนะครับแต่ว่าเรียงลำดับจุดยังไงเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูนะครับนี่เป็นจุดที่1นะครับผมก็คุยกับป้ายให้เรียบร้อยนะครับแค่นี้ก็จุดกระพริบจะหายไปจาก map นะก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดที่2นะครับก็คุยให้เรียบร้อยนะครับไม่มีอะไรมากครับผมแล้วก็จุดสุดท้ายนะฮะก็คุยให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กลับไปส่ง quest แค่นั้นเองครับผมเสร็จแล้วก็มาส่ง quest ให้เขานะครับผม เราก็จะได้เวลแล้วก็ยาปั๊มมานะครับหลังจากนั้นนะครับก็เดินลงมาตรงนี้นิดนึงนะครับจะเจอ NPC ผู้หญิงนะครับมี quest เด้งอยู่ตรงนี้ให้คุยกับเขานะครับเขาก็จะให้เรานะครับซื้อ Red Potion มาให้เขานะฮะตรงนี้ต้องเลือกข้อ2นะฮะอย่า Enter รัวๆนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมคุยกับเขานะฮะเขาก็จะถามว่ามีอะไรให้สอนไหมเขาจะสอนระบบต่างๆนะครับซึ่งให้เราเลือกรับการฝึกตรงนี้นะครับเขาก็จะให้เราเข้าไปซื้อ Red Potion มาให้เขานะครับผม ก็จะเป็น NPC ตัวนี้นะครับที่จะให้เรามาซื้อ Red Potion นะครับราคา 50 เซนีแต่ว่าอันเนี้ยเราจะไม่มีเงินนะฮะถ้าเป็นปกติเนี่ยเราจะต้องเดินออกไปนอกเมืองนะครับเพื่อตีมอนแล้วก็เก็บขยะมาขายนะครับให้ได้ 50 เซนีนะครับเพื่อที่จะมาซื้อ Red Potion อันนี้ แต่ว่า Gravity เขาแก้ไขปัญหาความยุ่งยากตรงนี้ไปแล้วนะครับโดยการปรับ Red Potion ให้เหลือแค่ 10 เซนีเท่านั้นเองนะครับเพื่อให้เดินผ่าน quest นี้ได้ง่ายๆ แล้วก็คนที่เริ่มเล่นใหม่เนี่ยสามารถซื้อยามาปั๊มได้อย่างไม่ลำบากนั่นเองนะครับผมใน live stream ของ Gravity นะครับ GM เขาก็ได้ถอดมีดในตัวเนี่ยขายไปเลยนะครับเพราะว่ามีดเล่มนี้เดี๋ยวเราจะได้เล่มใหม่นะครับตอนที่เราอยู่ใน Academy อยู่แล้วแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนอาชีพไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้อาวุธของอาชีพนั้นๆในการเปลี่ยนอาชีพอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้ถอดมีดขายไปเลยนะครับผมเราก็ จะสามารถซื้อ Red Potion ได้นะครับเราก็ซื้อมา 1 ขวดนะครับแล้วก็ออกไปส่งให้เขาครับ แล้วเราก็จะได้วิ่งนะครับแล้วก็เลเวลมาด้วยนะครับคุยกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคราวนี้เขาจะให้ quest ให้เราฝึกขายบ้างนะครับให้เรียกว่าฉันจะทำนะครับเขาก็จะให้ของมาเราก็เอากลับไปขาย NPC นะครับผมตัวเดิมเลยนะครับผม คราวนี้เลือกเป็นขายแทนนะครับแล้วเราก็ขายไปเลยครับพัวแคนนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ออกไปคุยกับเขานะฮะคราวนี้เราก็จะได้เป็นวิ่งแล้วก็ EXP มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะคราวนี้เราก็เดินขึ้นมาบนสุดของ map เลยนะครับคราวนี้แหละครับเราจะได้เข้าโรงเรียนกันจริงๆแล้วหรือที่เรียกว่า Academy นั่นเองนะครับผมเมื่อเดินมาถึงหน้า Academy นะครับเราก็จะเจอ NPC ตัวหนึ่งนอนแอ้งแม้งอยู่นี่นะฮะถ้าเกิดว่าเราคุยกับเขาเนี่ยเขาจะให้เรารอ 20 วินาทีนะครับแล้วก็คุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งเราก็จะได้ skill แกล้งตายมานะครับซึ่ง skill เนี้ยมันใช้ได้แค่ novice นะครับผมแล้วคืออันนี้จะทำไม่ทำก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกใช้ได้แค่ novice พอเราเปลี่ยนอาชีพอะ skill มันก็จะหายไปอยู่ดีเพราะฉะนั้นจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับผมอันนี้ก็คุยกับเขานะรอ 20 วิแล้วคุยอีกรอบก็จะได้ skill มาแล้วนะแต่ผมจะไม่ทำนะฮะ เมื่อเข้าโรงเรียนมาจะเจอ NPC ต้อนรับแบบนี้นะครับให้คุยกับเขาแล้วก็เลือกข้อแรกเลยครับผมก็คือลงทะเบียนนะครับเราก็จะได้รับยามาด้วยแล้วก็ได้เลเวลมาด้วยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยใน Academy นี้นะครับจะมี quest ได้ทำเยอะมากๆเลยนะครับจะมีทั้ง quest อาจารย์ใหญ่ quest ผอ. quest หยิบสมุด quest นู่นนี่นั่นแบบเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะขอสอนแค่ที่ Gravity เขาแนะนำมาแล้วกันนะครับก็คือว่าถ้าเกิดคุณทำตามเนี้ยคุณ job 10เลยเปลี่ยนอาชีพออกไปเก็บเลเวลได้เลยนะอันนี้จะเร็วที่สุดถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ให้ลองเดินดูทุกห้องในโรงเรียนนะเขาจะมี quest ให้คุณทำมีอะไรให้คุณคุยเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ายึดตามแค่ Gravity สอนมาแค่ job 10นะครับก็ให้คุณเดินออกซ้ายนี่เลยครับผมจะเป็นในส่วนของห้องพยาบาลนะฮะให้คุยคุณกับนี่เลยครับ therapist นักบำบัดนะฮะเสร็จแล้วก็เขาบอกว่าสอน First Aid ได้ไหมเขาก็จะสอน skill First Aid พร้อมกับให้เลเวลเรามาแล้วก็สอนวิธีการใช้ skill นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะอันนี้คือให้คุยทุกหัวข้อเลยนะครับผม เลือกอันแรกด้วยอะไรอย่างนี้นะฮะนี่นะเขาก็จะให้เลือดเรามาด้วยแล้วก็มีทำรับ quest Red Herb มาด้วยนะครับอันนี้สำคัญนะต้องรับมานะครับซึ่งเขาจะให้เอา Red Herb มาให้เขาแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็รับมาก่อนนะฮะคราวนี้เราก็เดินออกมาข้างนอกโรงเรียนนะครับเราก็จะเจอกับ NPC ตัวนี้ที่ยืนอยู่ข้างๆเจ้าต้น Red Plant ตัวนี้นะครับเราก็คุยกับเขาได้เลยนะฮะเสร็จแล้วเขาก็จะให้ของรางวัลเรามานะครับผมก็จะเป็น Red Herb นะครับแต่ว่าในเวอร์ชัน Gravity เนี่ยจะมี item อื่นๆด้วยซึ่งไอ้เจ้า item อื่นๆเนี่ยเอาไว้ส่งให้ไอ้เจ้า Swordsman ที่เรารับ quest มาตอนแรกนั่นแหละครับผมอันนั้นน่ะจะออกมาส่งตอนนี้เลยก็ได้หรือว่าจะเก็บไว้ส่งเป็น quest สุดท้ายก็ได้นะครับผมเพราะว่าตัวนั้นน่ะถ้าคุยกับตัว Swordsman ตัวนั้นน่ะจะ job 10พอดีนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่มีนะเซิร์ฟนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าคุยอันนี้เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะไปส่ง quest กับเจ้า Swordsman ตัวนั้นได้นะครับอันนี้ผมกำลังจะกลับไปส่งกับ therapist เมื่อกี้นะเพราะว่าเราได้ Red Herb มาแล้วนะฮะเสร็จแล้วก็ทำ Red Herb Quest ครับเขาก็จะสอนนู่นนี่นั่นเราเสร็จแล้วก็จะให้เวลให้อะไรเรามาด้วยนะครับผมก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งพอเสร็จแล้วนะครับคราวนี้นะครับก็ให้เดินขึ้นมาตรงนี้นะครับเดินขึ้นมานิดนึงแล้วก็เลี้ยวเข้าห้องซ้ายนะครับ เห็นไหมมันจะมีห้องเยอะเลยนะถ้าเกิดว่าใครสนใจทำ quest ลึกๆเนี่ยก็ลองเดินเช็คทีละห้องได้เลยนะฮะอันนี้พอเดินเข้ามาห้องนี้นะครับเราก็จะเจอกับนักเวทตัวนี้นะฮะคุยกับเขาเขาจะสอนเรื่องระบบท่าต่างๆอะไรอย่างนี้ของเรานะถ้าใครไม่รู้ก็อ่านได้นะเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับเลือกข้อที่3นะครับก็คือว่าเขาจะให้เราไปฝึกตีไข่นะครับผมตัวนี้ก็ให้เราตีครับตีให้โดนนะฟึบสมมติ damage ขึ้นมาเท่าไหร่ก็ให้เรามาบอกเขานะครับแต่จริงๆพิมพ์เลขอะไรก็ได้นะฮะพอเสร็จแล้วก็เลือกข้อเดิมครับก็คุยกับเขานะเขาจะถามว่าตีหรือยังตีเท่าไหร่สมมติเมื่อกี้ผมตี36นะฮะเขาก็จะแบบอ๋อโอเคแล้วก็ให้เราผ่านการทดสอบนี้ได้นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับนอกจากการเรียนรู้นะฮะตรงนี้หลายๆคนเขาชอบมาทดสอบ damage กันนะ เสร็จแล้วก็เดินขึ้นมานิดนึงจะเจอ NPC ตัวนี้นะครับ Adept Adventure ก็คือตัว NPC สอนเราจับสัตว์นะครับก็คุยกับเขาได้เลยเขาจะพาเราเข้าไปอย่างที่จับสัตว์นะครับผมเป็นการสอนจับสัตว์นั่นแหละครับพูดง่ายๆนะฮะนี่นะครับกดอีกทีนึงเขาก็จะส่งเราไปนะครับอีก map หนึ่งพอมาแบบนี้นะครับก็ให้เราคุยกับ NPC ใส่หมวกก่อนนะครับคุยกับเขาสลับกับเจ้าโพริงนี่นะครับสลับไปสลับมาจนเราได้ item จับโพริงมานะครับผมถ้าเกิดมีอะไรให้เลือกก็ระวังด้วยนะฮะเผื่อว่าบางทีมันต้องเลือกข้อ2นะฮะอันนี้ก็คุยสลับไปสลับมานะเดี๋ยวเราก็จะได้ที่จับมานะครับนี่นะเขาก็จะสอนเราจับนะฮะตรงนี้ถ้าใครไม่เคยเล่นก็ควรจะอ่านนะฮะเทคนิคในห้องนี้จะมีอยู่เล็กน้อยนะครับผมก็คือว่าในห้องนี้จะมีเจ้า Little Poring อยู่นะครับก็คือเจ้าโพริงตัวเล็กที่เราต้องจับนี่แหละครับซึ่งของนะครับผมที่เราได้มาจาก NPC นะครับนี่นะเต็มไปหมดเลยนะฮะเราจะสามารถใส่ได้นะครับผมเราก็ใส่เข้าไปเลยครับได้มีดได้โล่แล้วก็สิ่งสำคัญคือนี่ครับผมหมวกของ Academy นะครับหมวกของ Academy ในเวอร์ชันนี้จะมีรูอยู่แล้วก็เขาบอกว่าถ้าหาการ์ดมาใส่ได้นี่นะครับผมเป็นเซตโบนัสมันจะได้ Attack M Attack เพิ่มซึ่งบอกเลยว่าหมวกเนี้ยเอาจริงๆใช้ได้ยัน99 เลยนะเพราะว่ามันเพิ่มพลังโจมตีให้เรานะครับผมถ้าไม่ใช้หมวกแคสอะไรอย่างเงี้ยก็กดใส่เข้าไปแทนได้เลยนะครับหมวกนี้มีรูไว้นะครับเพื่อใส่การ์ดเซตซึ่งเจ้าการ์ดเซตนี้ก็จะ drop จากเจ้า Little Poring เนี่ยแหละครับผมโดยใน Academy เนี่ยจะมีอัตรา drop ที่ค่อนข้างสูงกว่านะอันนี้ไม่แน่ใจว่าใน Gravity จะมีไหมแต่ว่า IRO มีนะครับเพราะฉะนั้นในนี้หลายๆคนก็จะเลือกที่จะตีเจ้า Little Poring เนี่ยไปเรื่อยๆนะครับจนเราได้เจ้าการ์ดใบนี้มาใส่หมวกนะมันจะใช้ได้ยาวๆเลยนะฮะอันนี้เป็นเทคนิคนิดนึงนะเดี๋ยวไม่รู้ว่า Gravity จะเอาเข้าไหมนะยังไงก็ถ้าเกิดว่าหมวกมีรูอ่ะก็ลองตีเจ้าพวก Little Poring นี่สักหน่อยละกันนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเลยต้องทำ quest จับให้เรียบร้อยก่อนนะฮะนี่นะกดใช้แล้วก็กดจับนะครับ เบล เนี่ยนะส่วนใหญ่เขาก็จะมาตีกันนะเพื่อเอาการ์ดนะครับผมแล้วก็จะได้เวลได้ job ด้วยแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดว่าเราทำ quest อ่ะมันก็ job 10อยู่แล้วไม่ต้องซีเรียสตรงนี้ก็ได้นะฮะหลายๆคนเขามาตีกันเพื่อเอาการ์ดกันนะซึ่งตอนนี้เรายังจับไม่ได้เลยนะเนี่ยซึ่งเขาจะให้ที่จับมา5อันนะครับผมซึ่งยังไงเราก็ต้องได้แน่ๆสักอันอยู่แล้วนะฮะ ยังไม่ได้นะครับผมอีกสักทีนึง ก็ยังไม่ได้นะฮะอันสุดท้ายแล้ว ไม่ได้นะครับอ้าวแล้วอย่างนี้ยังไงล่ะเนี่ย ทีนี้อันนี้คือผมซวยนะคือ5อันผมจับ Little Poring ไม่ได้สักตัวเลยนะครับผมซึ่งอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะใครจับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า quest นี้มันไม่ได้ได้เวลได้อะไรนะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณจับได้เนี่ยคุณจะได้เลี้ยงเจ้า Little Poring นี่ครับคือมันก็น่ารักดีแหละตีหาการ์ดต่อไปก็ได้นะหรือว่าจะไม่สนใจเลยก็ไม่ทำก็ได้นะครับผม เราก็กดออกมาตรงนี้ได้เลยนะฮะเขาบอกว่าตรงนี้พอมาถึงจุดนี้เราจะ job 9 แล้วนะครับในเซิร์ฟ Gravity นะถ้าเกิดว่าเราทำทุกอย่างมาแล้วนะครับเราจะ job 9 ในเซิร์ฟ Gravity ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับในของ Gravity เนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเดินออกไปส่ง quest กับเจ้า Swordsman ที่อยู่บริเวณหน้าเรือได้เลยนะครับแล้วเราก็จะ job 10 พร้อมเปลี่ยนอาชีพทันทีเลยนะครับผมแต่ว่าใน IRO เนี่ยมันจะมี quest อื่นอีกนะที่ต้องไปทำเพื่อให้ job 10 นะครับผมแต่ว่าอันนี้สมมุติว่าเรา job 10 แล้วแล้วกันนะครับผมก็เราจะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้แล้วนะครับก็อย่าลืมอัพ basic skill ตรงนี้ให้หมดก่อนด้วยนะฮะต้องอัพให้เกลี้ยงก่อนให้เต็ม 9 นะครับมันถึงจะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้ เสร็จแล้วก็เดินขึ้นชั้น 2 ไปครับผมจะมีห้องเปลี่ยนอาชีพรวมไว้ให้เลยครับอยากเปลี่ยนอาชีพไหนมีให้เปลี่ยนได้หมดเลยนะที่เป็นคลาส1แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้เลยด้วยนะนี่นะจะเป็นทางยาวๆแบบนี้นะครับผมซึ่งหน้าห้องเนี่ยก็จะมีป้ายบอกอยู่ว่าเป็นป้ายของห้องอะไรเนี่ยอย่างเช่นเขียนว่า Swordsman Classroom ก็คือห้องเปลี่ยน Swordsman สมมุติว่าผมอยากจะเปลี่ยนนักธนูแล้วกันนะครับผมอันนี้เทควันโดอันนี้ Gunslinger เราก็เดินต่อไปก่อนนะฮะอันนี้เป็น archer นะครับผมเราก็สมมุติว่าเราจะเปลี่ยน archer ใช่ไหมเราก็เข้ามาในห้องนี้ได้เลยนะครับผมแล้วคุยกับเขาถ้าเป็นใน IRO เนี่ยจะเปลี่ยนอาชีพให้ตรงนี้เลยแต่ว่าในเซิร์ฟ Gravity เนี่ยเขาจะ warp เราไปที่ NPC เปลี่ยนอาชีพนะครับแล้วก็เปลี่ยนได้เลยไม่ต้องทำ quest นะครับผมไม่ต้องหาไม้ archer ไม่ต้องหาไม้นักดาบไม่ต้องไปเดินแผ่นไม้อะไรแบบนี้แล้วนะคุยปุ๊บเปลี่ยนเลยนะครับแล้วก็จะได้ของเริ่มต้นเป็นของเริ่มต้นในแต่ละอาชีพด้วยนะครับนักธนูก็ได้ธนูได้ลูกธนูอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมตามที่ Gravity เขาได้ให้ข้อมูลไว้เลยนะครับมีข้อมูลเสริมให้นิดนึงนะครับผมสำหรับพวกอุปกรณ์โนวิดทั้งหลายนี่นะครับผมพอเราเปลี่ยนอาชีพไปแล้วเนี่ยทุก item ที่ขึ้นชื่อว่าโนวิดเราจะใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่เขาขายมีดไปนะครับผมก็เก็บเสื้อไว้เราจะใส่เสื้อได้สมมุติว่าเราเปลี่ยนอาชีพแล้วนะเราก็จะใส่เสื้อกับหมวกได้เท่านั้นรวมถึงอาวุธที่ได้มาจาก NPC เปลี่ยนอาชีพนะครับผมแล้วของพวกนี้เนี่ยถ้าเป็นในเซิร์ฟเก่าเราก็จะแบบโยนทิ้งอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งเขาบอกว่าใน patch Gravity เนี่ยสามารถที่จะเอาไปแลกของได้นะครับผมให้เราเข้าไปใน Eden นะครับ NPC ตัวนี้นะฮะเราก็จะสามารถเข้าไปใน Eden ก่อนนะครับเสร็จแล้วเดินมาบริเวณด้านในสุดนี่นะครับผมเราก็จะมีตู้เอาไว้ให้แลกของนะครับซึ่งแน่นอนว่าใน IRO เนี่ยไม่มีนะแต่ว่าของ Gravity เขาทำพิเศษขึ้นมานะเพื่อให้คุณเอาของพวกนี้มาแลกนะครับเป็นใบวาร์ปฟรีใบคีปิโกอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเขาก็จะมีให้แลกนะครับก็จบไปแล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่ามีความแตกต่างกับ IRO พอสมควรเลยนะฮะเพราะว่าใน IRO เนี่ยจะมีระบบ off แล้วก็มี NPC ตีบวกให้เราคุยด้วยแต่ว่าใน Gravity เนี่ยตรงนี้เขาตัดออกไปเพราะว่าเรื่องของระบบ off เขาบอกว่ายังไม่มีเนาะก็เลยต้องทำ Academy แบบใหม่ขึ้นมานะซึ่งตรงไหนที่แตกต่างกันไว้เราก็ได้บอกไว้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าทำตามเนี้ย job 10 เลยครับเปลี่ยนอาชีพแล้วก็ออกไปเก็บเวลได้เลยนะฮะก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์กันสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย